อำเภอเมืองนราธิวาสตั้งอยู่ณถนนพิชิตบำรุง อำเภอเมืองนราธิวาส จังหวัดนราธิวาส มีพื้นที่เขตปกครอง 7 ตำบล 63 หมู่บ้าน มีประชากรทั้งสิ้น 129,382 คน การคมนาคมหลักในการเดินทางมาอย่างที่ว่าการอำเภอเมืองนราธิวาส เดินทางมาได้อย่างสะดวก โดยใช้รถโดยสารสาธารณะ เช่น รถจักรยานยนต์รับจ้าง และยานพาหนะส่วนบุคคล โดยมีนายรุสดี ปูริยา เป็นนายอำเภอเมืองนราธิวาส ที่ทำการปกครองอำเภอเมืองนราธิวาส เป็นหน่วยงานราชการที่ให้บริการในหลายมิติ โดยแบ่งโครงสร้างภายในหน่วยงานประกอบด้วย สำนักงานอำเภอ กลุ่มงานบริหารงานปกครอง กลุ่มงานทะเบียนและบัตร กลุ่มงานความมั่นคง กลุ่มงานอำนวยความเป็นธรรม และศูนย์ดำรงธรรมอำเภอ พร้อมอำนวยความสะดวกโดยไม่หยุดพักกลางวัน อีกทั้งมีการทำป้ายประชาสัมพันธ์ 3 ภาษาคือ ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และภาษามลายู รวมทั้งล่ามภาษามลายู เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้มาใช้บริการ เนื่องจากประชาชนในพื้นที่กว่า80%เป็นชาวไทยมุสลิม นอกจากนี้ยังมีศูนย์บริการแบบเบ็ดเสร็จ One Stop Service ที่เชื่อมโยงหลายหน่วยงาน เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงงานบริการภาครัฐอย่างสะดวก รวดเร็ว ประหยัดค่าใช้จ่าย และได้เพิ่มช่องทางพิเศษสำหรับการทำหนังสือผ่านแดน Drive to Easy Border Pass เพื่ออำนวยความสะดวกให้ประชาชนที่ต้องการเดินทางเข้าประเทศมาเลเซีย ซึ่งอยู่ติดชายแดนจังหวัดนราธิวาส ที่ทำการปกครองอำเภอเมืองนราธิวาสมีการออกแบบสถานที่โดยคำนึงถึงผู้รับบริการ โดยเฉพาะผู้พิการ ผู้สูงอายุ และสตรีมีครรภ์ ได้จัดทำจุดจอดรถผู้พิการ ติดตั้งปุ่มกดสัญญาณเสียงขอความช่วยเหลือ บริเวณด้านหน้าอาคารที่ทำการ มีรถเข็นพร้อมจัดทำทางลาดรถเข็นที่เปิดเป็นช่องทางด่วนพิเศษ และมีเจ้าหน้าที่เข้าช่วยอำนวยความสะดวกทันทีที่มีการกดกริ่งสัญญาณ มีประตูบานเลื่อนอัตโนมัติสำหรับผู้พิการ รวมทั้งช่องทางและที่นั่งพิเศษสำหรับพระภิกษุ หรือผู้ที่ต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษ มีห้องน้ำสำหรับผู้พิการ มีราวจับกันลื่นและกริ่งสัญญาณ เพื่อให้กดขอความช่วยเหลือเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน มีเครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้า และเครื่องวัดความดัน จัดให้มีผังงานและประเภทการให้บริการให้เห็นอย่างชัดเจน มีกำนันผู้ใหญ่บ้านมาปฏิบัติหน้าที่ให้คำแนะนำและคัดกรองเอกสารเบื้องต้น มีการติดป้ายประชาสัมพันธ์การให้บริการของแต่ละฝ่าย มีการกำหนดผู้รับผิดชอบ พร้อมหมายเลขโทรศัพท์ของเจ้าหน้าที่ มีการติดแถบสัญลักษณ์การแจ้งเตือนในจุดที่เป็นพื้นที่ต่างระดับ มีไฟฟ้าส่องสว่างทั่วถึง รวมทั้งมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่สอดคล้องกับผลสำรวจความต้องการของผู้มารับบริการ เช่น จุดพักคอยที่มีเก้าอี้อย่างเพียงพอ มีจุดบริการน้ำดื่มสะอาด มุมกาแฟ ติดตั้ง Wi-Fi และคอมพิวเตอร์สำหรับประชาชน แว่นสายตา เสื้อสูท และผ้าคลุมผมสำหรับสตรีมุสลิม มีห้องน้ำที่สะอาดถูกสุขลักษณะ และมีห้องน้ำสำหรับผู้พิการ มีการกำหนดเขตพื้นที่ปลอดบุหรี่ และมีอาคารละหมาดสำหรับเจ้าหน้าที่และประชาชนที่นับถือศาสนาอิสลาม เพื่อให้สอดรับกับสังคมพหุวัฒนธรรม จัดระบบคิวเพื่อให้บริการได้อย่างเป็นธรรมและเท่าเทียมไม่เลือกปฏิบัติ มีจุดประเมินผลความพึงพอใจทุกจุดที่ให้บริการ เพื่อนำผลการประเมิน ปรับปรุงคุณภาพการปฏิบัติงาน จนทำให้ที่ทำการปกครองอำเภอเมืองนราธิวาส มีผลการประเมินความพึงพอใจ อยู่ในระดับดีเด่นมาอย่างต่อเนื่อง มีผังลำดับขั้นตอนและรายละเอียดการเข้ารับบริการอย่างชัดเจน จัดวางพื้นที่การให้บริการที่เหมาะสม จัดทำคู่มือการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ เพื่อให้สามารถบริการประชาชนได้อย่างครอบคลุม ถูกต้องและทันสมัย ทั้งในรูปแบบออนไลน์และออฟไลน์ และงานด้านเอกสารเพื่อประชาชน มีจุดบริการให้คำแนะนำ ให้บริการประชาชนด้วยแอปพลิเคชันไทยดี ซึ่งมีประชาชนในเขตอำเภอเมืองนราธิวาส ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันแล้วจำนวน 52,813 ราย คิดเป็นร้อยละ 47.55 และการให้บริการแบบอิเล็กทรอนิกส์ทางเว็บไซต์ ทาง LINE Official รวมทั้ง Facebook Fanpage เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงระบบการบริการของกรมการปกครอง ที่ครอบคลุมในทุกด้านได้อย่างสะดวกและรวดเร็วในทุกช่องทาง อีกทั้งยังมีจุดให้บริการรับเรื่องร้องเรียนที่หลากหลาย ทั้งกล่องรับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์โดยตรง ณ ที่ทำการปกครองอำเภอ และช่องทางออนไลน์ โดยมีการติดประกาศช่องทางติดต่อให้เห็นอย่างชัดเจน มีระบบการรับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ผ่านศูนย์ดำรงธรรม พร้อมผังแสดงขั้นตอนและระยะเวลาการทำงาน เพื่อให้เกิดความมั่นใจในการรับบริการ ซึ่งในปีงบประมาณ 2567 ได้รับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์จำนวน 266 เรื่อง และดำเนินการจนมีข้อยุติได้ทั้งหมด อีกทั้งศูนย์ดำรงธรรมอำเภอเมืองนราธิวาสยังเป็นศูนย์กลางการเชื่อมโยงประสานข้อมูลกับภาครัฐและภาคเอกชน เพื่อให้การแก้ปัญหาและอำนวยความสะดวกแก่ประชาชน เกิดประสิทธิภาพสูงสุด มีคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงานด้านการขับเคลื่อนการรับรองมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวกระดับอำเภอ เพื่อให้ผู้รับผิดชอบได้ปรับปรุงและพัฒนาการให้ความสำคัญต่องานบริการประชาชน และเข้าสู่มาตรฐานการให้บริการของศูนย์ราชการสะดวกอย่างมีประสิทธิภาพ จัดภูมิทัศน์เป็นสวนหย่อม เพิ่มพื้นที่สีเขียว เพื่อให้ความร่มรื่นบริเวณโดยรอบที่เอื้อต่อการเป็นมุมพักผ่อนของประชาชน ทุกเพศทุกวัยที่มารอรับบริการ และเพิ่มมุมสำหรับเด็กที่มารับบริการกับผู้ปกครอง ส่งเสริมการใช้พลังงานสีเขียว หรือพลังงานทดแทน ตามมาตรการประหยัดพลังงาน โดยมีการติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ เพื่อลดรายจ่ายค่าไฟฟ้า รณรงค์การลดการใช้พลังงานในสำนักงาน มีระบบการคัดแยกขยะอย่างมีประสิทธิภาพ และได้เข้าร่วมกิจกรรมบริจาคขยะรีไซเคิล สู่โครงการกองทุนบุญ ขยะต่อชีวิต เพื่อช่วยเหลือประชาชนผู้ด้อยโอกาสในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส ที่ทำการปกครองอำเภอเมืองนราธิวาสให้ความสำคัญกับการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้พี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่ในทุกสถานการณ์ เพื่อสร้างขวัญกำลังใจที่ดีให้กับพี่น้องประชาชน หนึ่งในงานด้านนวัตกรรมที่เป็นความภาคภูมิใจของที่ทำการปกครองอำเภอเมืองนราธิวาสคือการเพิ่มบริการช่องทางพิเศษสำหรับการทำหนังสือเดินทาง Drive to Easy Border Pass เพื่อให้ประชาชนที่จากเดิมจะต้องเข้ามาจอดรถแล้วเดินเข้าไปรับบริการ ซึ่งต้องใช้เวลาในการหาที่จอดรถ หากเป็นวันที่มีผู้มาใช้บริการจำนวนมาก อาจต้องจอดรถด้านนอกของที่ว่าการอำเภอ ทำให้ต้องใช้เวลาในการเดินทางจากรถมาถึงที่ทำการหนังสือผ่านแดนประมาณ 15-20 นาที แต่ด้วยช่องทางพิเศษนี้ ประชาชนสามารถขับรถยนต์หรือรถจักรยานยนต์มาจากด้านหน้าที่ทำการอำเภอ เพื่อเข้ามาจอดรับบริการที่ช่องทางพิเศษ โดยไม่ต้องวนหาที่จอดรถ
ครับ Easy Border Pass นะครับเป็นโครงการของอำเภอเมืองนราธิวาสนะครับในการที่จะให้บริการประชาชนให้สะดวกยิ่งขึ้น พี่น้องประชาชนนะครับสามารถที่จะ ขับรถนะครับผ่านมาเพื่อจัดทำ Border Pass นะครับในจุดที่เราให้บริการได้เลย โดยที่ไม่ต้องขึ้นไปอย่างสำนักงานอำเภอนะครับในการที่จะรับบริการในการทำ Border Pass นะครับอันนี้เป็นความสะดวกสบายที่เราจะ บริการให้กับประชาชนที่มาใช้บริการณที่ว่าการอำเภอเมืองนราธิวาสครับ
ทั้งนี้ในวันทำการปกติจะมีผู้มาใช้บริการประมาณ 70 รายต่อวัน และในช่วงก่อนและหลังเทศกาลฮารีรายอ จะมีผู้ใช้บริการประมาณ 120-150 รายต่อวัน ซึ่งการให้บริการช่องทางพิเศษนี้ทำให้ผู้รับบริการได้รับความสะดวกและประหยัดเวลามากขึ้น โดยเมื่อถึงจุดรับบริการจะใช้เวลาเพียง 3-5 นาที
ผมสะดวกมากผมไม่ต้องลงจากรถแล้วก็ไม่ต้องขึ้นบนที่ว่าการอำเภอเลยครับผมก็ต้อง เนี่ยต้องเข้าคิวอ่ะบางวันอาจจะมีคนมาเยอะแล้วก็ต้องใช้เวลานิดนึง แต่นี่ถ้ามากับรถยนต์แล้วก็เทียบจอดแล้วก็ทำได้เลย ก็ต้องขอบคุณนายอำเภอและก็ผู้เกี่ยวข้องที่ทำให้ประชาชนสะดวกมากขึ้นในการ ติดต่อราชการในการทำ Paddle Pass ครับผม
ที่ทำการปกครองอำเภอเมืองนราธิวาสจังหวัดนราธิวาสมีความมุ่งมั่นที่จะให้บริการประชาชนทุกระดับ ให้มีความสะดวกรวดเร็ว เข้าถึงง่ายตามคำมั่นสัญญา เมือง for better ทำให้ดีและดียิ่งขึ้น เพื่อมุ่งแก้ปัญหา และยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนอย่างยั่งยืนต่อไป